สวัสดีครับผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวตลาดนัดเทพลีลานะครับ
วันนี้จะมารีวิวเรื่องอะไรครับ
เรื่องนี้ครับ ชื่อร้านว่า
ขนมขนมนะครับ
ขนม
ชื่อพลอยนะครับ พลอยทาร์ตไข่นะครับ ชิ้นละสิบบาทแถมสิบแถมหนึ่งนะครับ มีมีไส้อะไรบ้างครับ
มีไส้สตรอเบอรี่บลูเบอร์รี่ช็อกโกแลต original ฝอยทองนะครับ
แล้วก็เบอร์โทรติดต่อเบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าห้าขีดหนึ่งหกสามหนึ่งหนึ่งสามศูนย์นะครับ
ไลน์เบอร์ไลน์ก็ตามนี้เลยนะครับ
ศูนย์เก้าห้าหนึ่งหกสามหนึ่งหนึ่งสามศูนย์นะครับ
โอ้ชิ้นละเท่าไหร่ครับ
สิบค่ะ
ชิ้นละสิบบาทห้าชิ้น
ห้าชิ้นฟรีหนึ่งชิ้นค่ะ
ฟรีหนึ่งชิ้นนะครับ โอ้ตอนนี้ทาร์ตไข่ยังไม่เต็มนะครับ
ธรรมดายังไม่เต็มค่ะ
ชิ้นละสิบบาทนะครับ
ยังไม่เต็มถาดกำลังอบอยู่นะครับ
ห้าชิ้นแถมฟรีหนึ่งชิ้นดีมากๆเลยนะ
โอ้กำลังอบอยู่นะครับ
ตีด
เตาอบนะครับ
ตีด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 
อบประมาณกี่นาทีครับ ยี่สิบห้านาที อุณหภูมิเท่าไหร่ครับที่อบครับ
สองร้อย
อุณหภูมิสองร้อยนะครับ ทาร์ตไข่นะครับ ขายที่นี่ทุกเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ
ค่ะซอส
แบบนี้เขาเรียกว่าไส้อะไรครับ
ไส้ฝอยทองค่ะ
ฝอยทองแล้วใส่ลูกเกดด้วยใช่ไหมครับ และตัวนี้คือไส้อะไรครับ
อันนี้ธรรมดาค่ะ
ไส้ธรรมดา original นะครับ
กำลังทำไส้
และตอนนี้ในตู้อบเป็นไส้อะไรครับ
ยังไม่ได้ใส่ไส้
ยังไม่ได้ใส่ไส้นะครับ โอ้นี่คือแป้งนะครับ
อีกสิบห้านาทีครับ
แป้งที่ใช้นี่คือแป้งอะไรครับ
เป็นของ
แป้งข้าวโพดหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ สั่งมาค่ะ
อ๋อ แป้งแบบสั่งมานะครับ นี่ตู้อบยังยังไม่เสร็จเลยนะครับ
อีกสิบห้านาที
โอ้ร้อนมากเลยนะครับ
อีกสิบห้านาทีนะครับ
เป็นทาร์ตไข่นะครับ เดี๋ยววันนี้อุดหนุนห้าชิ้นนะครับห้าชิ้น ล็อกที่ขายนี่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยใช่ไหมครับหรือว่าอยู่ที่เดิมครับ อยู่ล็อกเดิมตลอดเวลานะครับ
ได้ค่ะ
ไม่ร้อน
ห้าปีหนึ่งค่ะ
อย่าไปลืมติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับมีสองช่องนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
ให้พี่เขาครับ โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับเกตตี้บอกลาผู้ชมหน่อยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับทาร์ตไข่พลอยทาร์ตไข่นะครับสิบบาทนะครับ